ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็บรรยากาศดีๆอยู่ร้านทำแม่ชีชัยยะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก่อนอื่นเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องเบิร์ดเปิดเรือเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่มาสนับสนุนเนาะค่ะสั่งร้านทำให้แม่ชีชัยยะนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเปลี่ยนกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเว้าแล้วแต่ย้อนกลับไปอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันเรื่องบุญผ้าวาสนาคนเฮามันก็บ่ทอกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่บ่ถือเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจกับผู้ถือเลขค่ะพี่น้องค่ะผู้บ่ถือก็สู้กันต่อไปเนาะค่ะแอดก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ ค่ะถ้าเท้าคว่ำไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ออกจากมาทำมาจอกเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะบ่มีเงินจักบาทเนาะค่ะมากับเรา เฮ็ดร้านทำให้เมซี่ไสยะกะประสบความสำเร็จคู่มือนี่ก็ย้อน FC แฟนช่องที่บ่ถิ่มบ่ป้าเนาะค่ะแอด พร พารวยกับเมซี่ไสยะเนาะค่ะก็ขอให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องที่ซอยมาเด้อค่ะบ่ว่าสิเอ่ยไปถึงทางหัวหน้านวพรเนาะค่ะแล้วก็ FC แฟนช่องเบิดเปเลอร์แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางคุณพี่วิภาดานำเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นทีมงานคุณเอหัวหน้านวพรเนาะค่ะ ที่เป็นเข้าตั้งแต่ที่แรกเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นเฮ็ดโรงครัวก็ดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ไว้ต้อนรับ FC แฟนช่องเนี่ยนะมีโรงครัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีห้องน้ำเนาะค่ะก็ล้วนแล้วแต่น้ำใจ FC แฟนช่องเบิดเปิดเลยเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นคุณแม่สมทรงแก้วปือเนาะค่ะคุณแม่ สายทองไทยกมลเนาะค่ะชัยกมลไทยกมลเนี่ยค่ะ คุณแม่ เฮ็ดกิจการร้านค้าเฮ็ดอาหารญี่ปุ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณบ่ว่าสิเป็นห้องน้ำนี่ก็ได้มาจากหัวหน้านวพรเนาะค่ะแล้วก็ทีมงานพี่เอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก็เพราะฉะนั้นแอดจึงเว้าเสมอเนาะค่ะความสำเร็จร้านทำเมซี่ไสยาเฮานี่ล้วนแล้วได้มาจาก FC แฟนช่องเบิดเปิดเลยเนาะค่ะ ผู้บ่เอ่ยนามก็ขอขึ้นยกขึ้นเหนือหัวเหนือเก้าก็แม่น FC แฟนช่องของ พร พารวยนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะมีแต่ล้วนแล้วมีแต่สายบุญค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่มี FC ก็บ่มีความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณ ค่ะวันนี้มาบอกบุญอีกแล้วเด้พี่น้องค่ะอย่าฝ่าเว้าอย่าฝ่าว่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวที่สิติดโตเฮาไปได้เนี่ยก็ย้อนมีแต่บุญกับบาปเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่สิติดสอยหอยตามเฮาไปทุกภพทุกชาติเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้สวัสดีค่ะอันนี้ เมียช่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับผู้ที่อยากเป็นเจ้าภาพคีบองค์ปู่ก็ยังทันนะคะพี่น้องคะบ่ว่าสิทางด้านคีบก็ดี ทางด้านเศียรก็ดีทางด้านเจ็ดก็ดีค่ะพี่น้องคะก็ยังทันเนาะค่ะพี่น้องคะตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังขมักเขม้นอยู่ตากแดดร้อนอยู่แอดว่าโอ้ยห่มใหญ่ก็มีอยู่เด้ ค่ะ
ค่ะก็สิขยับเข้าห่มละ
ค่ะมานอนอยู่ลานถ้ำหลายมื้อฝันดีบ่น้อ
ฝันหยังจำบ่ได้
<laughs> จำบ่ได้เพิ่นว่าจำบ่ได้นะคะ ค่ะเพิ่นอยู่ในสายบุญค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็สิว่าสายบุญเสียแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะฮ้อนสิตายก็ปอดมากคือเก่าเด้เนาะค่ะเนาะ คนอยู่ในสายบุญค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ไป ปั่นพญานาคอยู่วัดได้กันเนาะค่ะพี่น้องค่ะพองแถมพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเพิ่นก็เฮ็ดน้ำเฮ็ดบุญนำค่ะพี่น้องค่ะซอยนำทำบุญนำ ก็เฮ็ดบุญนำ เป็นสร้างเพิ่นก็เฮ็ดบุญไปนำทุกวัดทุกว่าเพิ่นก็หุ่งก็เฮืองก็เหลืองก็เหลื่อมเนาะค่ะ หน้าที่การงานเพิ่นก็หลั่งไหลมาเนาะค่ะเฮ็ดหันนำฮอดบ่ทันพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็นี่ล่ะเพราะฉะนั้นแล้วก็ FC แฟนช่องก็ยกมือสาธุเอาโลดค่ะพี่น้องค่ะ บ่ว่าผู้สิร่วมเป็นเจ็ดมากก็ดีเป็นตอนนี้ก็ยังขาดทางด้านก็จวนจ่อมอมากก็สิแล้วก็สิได้ประกาศหาเจ้าภาพสีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมารวมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะความสง่างามเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดบูชาแผ่นทอง ลงตรงหางก็สิอยู่ซุ่มกินเย็นค่ะพี่น้องค่ะ ลงตรงท้องก็สิบ่อึดอยากอึดกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะเงินไหลกองทองไหลโฮมค่ะนั่งอยู่นอนกินอันนี้ก็บ่ว่านั่งอยู่นอนกินบ่ได้พิการเด้อค่ะพี่น้องเด้อมากด้วยทรัพย์สินเงินทองนะคะสำหรับผู้บูชาแผ่นทองโคกกระซับนะคะลงตรงส่วนกลางขององค์ปู่นะคะหรือว่าเป็นเจ้าภาพ ส่วนกลางขององค์ปู่บัดนี้สีเฮาก็สิจำหน่ายจ่ายแจกไปตรงที่ว่า แล้วแต่กำลังศรัทธาเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากสวยอยากงามเนาะค่ะเกิดมาภพใดชาติใดเนาะค่ะอยากสวยอยากหล่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ให้มันน้อยเนื้อต่ำหนาผู้ใดก็มาเด้อพี่น้องค่ะมาเป็นเจ้าภาพทางด้านสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบ่ว่าบาทหนึ่งสลึงใดเนาะค่ะที่ได้ร่วมมากับแม่ชีไสยะก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณเนาะค่ะ บัดนี้บูชาแผ่นทองโคกกระซับแล้วบ่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนเศียรนะคะพี่น้องเด้อส่วนองค์เศียรปู่ สิได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสิได้มี อำนาจวาสนามีข้าทาสบริวารเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาเป็นเจ้าภาพส่วนเศียรได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ไปหาเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะซอยแซ่นี่ก็เป็นเจ้าภาพได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อซอยเอาบุญนำกัน เพราะว่าบางเทื่ออาจสิไปโดนหูโดนตาเนาะค่ะผู้ที่เพิ่นมีเงินเหลือกินเหลือใส่เหลือเก็บเนาะค่ะเพิ่นก็สิได้มาซอยเฮาพี่น้องค่ะเอาบุญไปในโตค่ะ นี่ละก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมมาเนาะค่ะ แอดเอ้ยคือจัง FC แฟนช่องคุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นว่าผู้ขาคือบ่มีเงินแท้เนาะค่ะแม่อยากเป็นเจ้าภาพเจ็ดเนาะค่ะถามแอดว่าเจ็ดละจักบาทเนาะค่ะแอดบอกว่าเจ็ดละ79 บาทเพิ่นไปซื้อ779ได้3โตเข่งๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้ก็บ่ม่อมเจ็ดคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะก็ยังอยู่77คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วนเวียนอยู่นำเจ็ดปูนี่แหละค่ะพี่น้องเพราะว่า เจ็ดเพิ่นท่านได้ครบเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิอยาก เน้นไปทางเจ็ดบัดนี้ก็สิเหลือทางขีบเด้อค่ะพี่น้องเด้อในขีบนี่ เมียสร้างเพิ่นก็คุณแม่เมียสร้างเพิ่นก็กำลัง ปั๊มเป็นเจ็ดอันเป็นขีบหลังออกมานี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
โอ้ปูนแม่หมดเหรอ
อันนี้เขาต้องโอ้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ต้องประกบเนาะค่ะเนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออประ
อันนี้ก็ประกบ
กบซ้ายขวาเนาะ
มัน แม่นเพราะมันแห้ง หมาดๆแล้วก็เอาประกบกัน
โอ้ค่ะ แห่งหมาดๆแล้วเขาสิได้ประกบเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่แหละค่ะพี่น้องอยากร่วมบุญก็ร่วมได้เนาะค่ะ7 7 19 77อีกแล้วจ้าเนาะมันก็ออกแต่ตัวเก่าๆจังซี่เนาะค่ะ FC ก็อย่าซื้อหนีเก่าเด้อ งวดหน้าให้พี่น้องซื้องวดนี้มันออก50งวดหน้าออกบ่ออก60กับ61ส่วนเลขบน66ค่ะพี่น้องค่ะ บ่เกินนี่นะคะบ่66กับ88เนาะค่ะเท่านี้นะคะสุภาพรวย เขียนแปะเลยปล่อยต่องวดเลย เนาะอาจารย์ Pora Pharui <laughs> บ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่พี่น้อง <laughs> ไม่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่นะสุภาพรวยจดเลยปล่อยแล้วต่องวดไม่มีกัก60 61 66 88ค่ะพี่น้องค่ะบ่เกินนี่เลขนะคะพี่น้องค่ะบ่ออกตัวนี้ไปออกตัวอื่นค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้สร้างเพิ่นก็น่าจะออกตัวนี้ล่ะพี่น้อง <laughs> มันก็จะได้เฮ็ดได้สร้างเนาะสร้างเนาะ สร้างเพิ่นก็ขมักเขม้นค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดงาน แต่ที่แรกเนี่ยมัก17พี่น้องมันออก77ซ้ำเนาะพี่น้องเนาะมัก17ออก77นะคะแอดก็ได้ซื้อลอตเตอรี่77เนาะค่ะพี่น้องค่ะพอจะได้โชคได้หมานไปนำกันนะคะ ค่ะสำหรับเลขปล่อยต่องวดก็อย่าลืมพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ด้วยค่ะพี่น้องเด้อบางเทื่อ เพิ่นอยากให้ได้โชคได้หมานอาจจะได้ มีบุญร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะอันนี้เลขพารวยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ Pora Pharui 60 61 66 88ชิ่งปล่อยก่อนคนอื่นก่อนอันนะคะพี่น้องค่ะเฝ้าซื้อรถเด้อก่อนอันนะคะพี่น้องค่ะ60 61 66 88ค่ะพี่น้องค่ะเอาไปรวยเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะถือพิษกับพิจารณาซอยกันมักกะจัดจวดจวดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่มักกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอไปแล้วเนาะค่ะเงินในกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องก่อนสิจกซื้อนั่นก็ให้พิจารณาก่อนถ้ามักน้ำแอดก็จัดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่รวยงวดนี้สิรวยงวดใดค่ะพี่น้องค่ะบ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ แม่จ้าสาธุค่ะ
สาธุลูก
มาขอตอนสวยๆอีกแล้วแม่โอ้บำเพ็ญหยังน้อนี่ค่ะ
จ้า ถอนตะปูออกจากไม้จ้าเก็บเมียนไม้จ้า
โอ้เมียนไม้ปวกสิกินเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะบัดนี้ทางขีบพญานาคเพิ่นคือเฮ็ดไก่แล้วแล้วแม่เป็นตามีเงินจ่ายเพิ่นบ่ล่ะ สิบ่ได้เบิกเงินผู้เฒ่ามาจ่ายเพิ่นซะบ่
เงินผู้เฒ่าอยู่ไสลูกเงินผู้เฒ่าก็มี600เท่านั้นมีเดือนเดียวเท่านั้น
โอ้มีเหลือเดือนเดียวหนึง
เหลือเดือนเดียวหนึ่ง
โอ้ขีบหนึงก็บ่พอ
สิบหนึ่งก็บ่พอลูก
โอ้มี600โอ้ซั่นสิได้อันติดเพิ่นไว้ก่อนตัวซั่น เนาะ
ก็สิแม่นตัวลูกรอปู่ย่าให้อีกงวดสิมาพุ่นละ
โอ้ โอ้สิไปโจสร้างเพิ่นไว้ก่อนเนาะแม่เนาะสิไปโจสร้างเพิ่นก่อนเพราะว่าตอนนี้เพิ่นติดให้สิแล้วแล้วได้ขีบบัดนี้
จ้า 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 จ้า
แต่ว่าขีบแล้วแต่ว่าปัจจัยบ่แล้ว
จ้า
สันตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ วันนี้ลูกก็สิถือลอตเตอรี่ใบหนึ่งเนาะ001แม่นั่น
จ้า
ก็สิพอได้ค่าน้ำมันอยู่แม่
จ้า
บัดนี้วันพระตรงวันที่ใดบ่รู้จักเดี๋ยวลูกไปส่องกันนะ วันพระหน้าตรงกับวันใดเฮาสิไปวันพระขอวันพระมื้อน่ะ
จ้า
เนาะ ไปเป็นตาได้ผลไม้ตืมจักหมากสองหมากบ่เนาะแม่เดี๋ยวลูกสิไปส่องกันเด้อว่า
จ้า
ตรงมื้อใดเดี๋ยวลูกไปเบิ่งปฏิทินแล้วลูกก็สิมาถามแม่เนาะ
จ้าจ้า
จังใดก็โจสร้างเพิ่นไว้ก่อนเนาะ
จ้า
เพราะว่าเจ็ดเพิ่นติดให้เบิดแล้วเด้ปัจจัยบ่มีจ่ายพี่น้องเอ้ยบาดนี่
คือเก็บ
เก็ดทั้งคีบ
จ้า
<laughs> อ่ะโจสร้างไว้พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งวันที่จักบาทก่อนก็ส่งสิดีอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขอวันพระเลยตัวภูมิเพิ่นอยากให้อยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะก็สิพอดีละเฮาก็สิได้รวบรวมจตุปัจจัยผลไม้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะค่าผลหมากรากไม้ค่ะพี่น้องค่ะไปถวายปู่กับย่าไปมือเปล่าก็ได้มือเปล่าไปแนวไปฝากไปต้อนก็ได้มีแนวติดไม้ติดมือเนาะแม่เนาะ
จ้า
คือจังคุณแม่หยังก็เนาะมื้อเช้านี่คุณแม่หยังก็ฮะ ที่เราซอยดวงตามาเนาะคุณแม่อมรบ่ฮะคุณแม่หยังเนาะ
จำชื่ออะไร
เนาะโอ้จำชื่อบ่ได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อค่ะครับเจ้าค่ะเอาจากสรุปก็คือคุณแม่นั่นล่ะมื้อเช้านี้โทรหาเนาะ
จำไม่ได้
ค่ะเพิ่นถวายเป็นดวงตาเพิ่นเป็นสับปะรดบ่ฮะบ่มีบันไดเพิ่นก็ขอดก็เขียวมาเฮ็ดบุญซอยมาซื้อสับปะรด
จ้า เพิ่ นถวายสับปะรดจ้า
มาซื้อสับปะรดก็ได้เก็ดไปเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาก็ขออนุโมทนากับคุณแม่นำเนาะ
จ้า
ค่ะค่ะมื้อสันวันดีเป็นมื้อวันที่21พี่น้องวันศุกร์นะคะเฮาสิไปพบไปพ้อกันอยู่ถ้ำผาขาว FC แฟนช่องอยากได้3ตัวเข่งๆก็ไปถ้ำผาขาวเนาะแม่เนาะ
จ้า
วันที่21วันศุกร์เด้อค่ะพี่น้องเด้อไปขอดอกไม้สวรรค์
จ้า
ที่ถ้ำผาขาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะวัน
ผู้ใดอยากหูแจ้งตาใสก็ถวายผลไม้ถวายหมักดาดผู้เพิ่นหูผู้เพิ่นหูเพิ่นตาหลายผู้เพิ่นตาหลาย
ค่ะ ค่ะคือคุณแม่ว่ามื้อเช้านี่เนาะเพิ่นก็ถวายบางนัดเพิ่นก็ได้77เนาะ
จ้า คุณแม่ จ้า
ค่ะก็ดีใจนำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะสรุปแล้วก็ไปพบไปพ้อกันวันที่21วันศุกร์เนาะค่ะที่ถ้ำผาขาวไปขอดอกไม้สวรรค์นำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพผลไม้ต่างๆนานาก็ติดต่อมาได้เนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะเอาบัดนี้ก็สาธุค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุลูกสาธุขอให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อเจริญในหน้าที่การงานเจริญในการเงินการทองเจริญถึงทางโลกเจริญถึงทางธรรมเด้อ
ค่ะสาธุ
FC ทั่วไปสาธุ
สาธุค่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยอันคีบกับเจ็ดนี่ติดเพิ่นไว้ก่อนเนาะ
จ้า
คันมัน600นึงมันสิบ่
เว้านำเพิ่นม่วนๆเด้อลูก
จ้าจ้าโอเคโอเค
ติดเพิ่นไว้อย่าเว้านำเพิ่นอย่าเว้าหายเพิ่นเด้อเว้านำเพิ่นม่วนๆเพิ่นจังสิให้ติด
โอ้ โอเคโอเคสาธุค่ะแม่สาธุ
จ้า <laughs>
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่คีบกับเจ็ดนี่สร้างเพิ่นติดไว้ที่แล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อสร้างนี่เฮ็ดแล้วแล้ว แต่ขาดแต่ทั้งจตุปัจจัยค่ะพี่น้องค่ะสร้างแล้วคนบ่แล้วเนี่ยนี่พี่น้องค่ะสร้างบ่แล้วค่ะสร้างแล้วแต่ค่าสร้างสิบ่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะพี่น้องเด้อ มาตุ้มมาโฮมเอาเด้อพี่น้อง ค่ะ สำหรับผู้ที่เคยเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็สิเห็นว่าคีบกับเจ็ดนี่ ช่างเพิ่นไล่ติดแล้วแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เหลืออีกน้อยเดียวเนาะ ก็สิขาดแต่ทางจตุปัจจัยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากเห็นความสำเร็จก็มาตุ้มมาโฮมนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณสู่คู่สู่คนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่ได้มาร่วมบุญนำกันเทื่อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ สุดท้ายนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ร่ำรวยความรัก ร่ำรวยเงินทองค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการค่ะ กินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีเนาะค่ะ ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาธุค่ะ ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ สำหรับเอฟซีแฟนช่องเนาะค่ะ ที่ไปบ่ฮอดมาบ่ถึงเนาะค่ะ ตั้ง GPS มาเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ บ่ซั้นก็ทักแชททักไลน์มาเนาะค่ะ แอดก็สิได้ส่งที่อยู่ให้เนี่ยค่ะ มาตามนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตั้ง GPS มาฮอดลานธรรมกักค่ะพี่น้องค่ะ อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เผื่อคนอยากมากราบมาไหว้แม่ชีก็สิได้มาถืกเนาะค่ะพี่น้อง มาบ่ฮอดมาบ่ถึงก็โทรถามแอด Pore Pharoi หรือว่าแม่ชีได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ